คู่ที่3ยกครับ
3 ยกค่ะหน้าที่ของท่านร้อยตำรวจเอกชิติพลกัญญาสายผู้กอง น้ำไผ่นะคะบนเวที3 ยกยกที่1
นี่ยกแรกครับ คู่นี้ 1,000 บาทครับ ดูหน้าตานี่คล้ายๆกันนะคุณจอยนะ หน้าตาคล้ายๆครับถือว่าคู่นี้ประกบถูกคู่ครับ แฝดเลข13นี่ครับหน้าตาเหมือนครับ เอาหยกไทยแดงนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่เพชรกล้า เอาวางแข้ง หยกไทยแม่จังหวะ2ครับ มาดูน้ำเงินนี่น่าจะเป็นประเภท มวยเข่าเลยครับ ทางด้านของ เพชรกล้าทอหามฤทธิ์ยิมนะครับมุมน้ำเงินนี่ซ้อมอยู่กับค่ายมวยสิทธิ์บ่อน้ำนะครับ แดงนี่ก็ ซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์หยกขาวที่ นู่นละ ศรีวิเชียรนะครับ นี่ยกแรกครับมวย3ยกมวยต้นกล้าครับมุมนี่หยกไทยนะครับ ซ้ายได้ขวาได้ครับ แดงครับหยกไทย นี่ลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยนวัฒน์หนองดีปีครับ
ว่ากันที่3 ยกนะคะก่อนเวลาคู่ที่4ค่ะ หยกไทยเถาวัลย์พันไม้นี่แดง น้ำเงินก็เพชรกล้าทอหามฤทธิ์ยิม
วันนี้ทางเวทีมวยคุณภาพหมอลำทำมวยครับคุณประวิทย์ใบหอมนะครับ
ไม่ว่า
ชกให้เต็มที่นะครับวันนี้ผู้ช่วยโปรโมเตอร์ศึกเพชรยินดีครับอาจารย์บอยนนท์คูนี่ มาลุ้นมาดูมาเชียร์ครับ
ต้อนรับค่ายมวยที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะเช็ครายงานตัวนะคะค่ายมวยที่เข้ามาใหม่แล้วก็แฟนมวยเซียนมวยท่านผู้เกียรติเราด้วยช่วง3ของยกที่2อันนี้บรรยากาศของศึกกำนันเฉลิมบวกพี่ใหญ่เสนาบวกเถาวัลย์พันไม้
ครับ
ขอบคุณพื้นที่ตรงนี้นะคะหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณเสียเสียงสมศักดิ์บุญประชม มอบเต็นท์เอื้ออำนวยสะดวกเลยเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะขอบคุณสำหรับเสียเสียงด้วยนะคะ
ครับ สุดยอด ครับ มาแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านพ่อเมืองวิทยามูลน้อยสุนะครับนี่ท่านนายอำเภอน้ำยืนนะครับ
ค่ะขอต้อนรับท่านพร้อมด้วยคณะด้วยความยินดีนะคะ
ครับ
อีกคู่หนึ่งจะเข้าสู่คู่พิธีการเนาะ
ครับ
จะได้ ลงเวลาพอดีนะคะ
ยกสองครับแดงนี่เจ้าบ้านนะครับไอ้เจ้าหยกไทยครับ น้ำเงินนี่จากอำเภอพายุครับ บ้านเดียวกับสถานฟ้าอินเอ็มแอร์นะครับ นี่ถือว่า เป็นต้นแบบของน้องๆจากค่ายสิทธิ์มอน้ำแหละครับสถานฟ้ามีโอกาสไปเยี่ยมค่ายมาแล้วนะครับ นี่ค่ายสิทธิ์มอน้ำมีนายกแอดธนวัฒน์นะครับ อภัยศิลาให้การสนับสนุนนะครับ นี่ถือว่าสถานฟ้านี่เป็นไอดอลแล้วครับ มาดูยกสองครับ ยกไทยเท่าวันบ้านไม้อู่แข้งครับ ซ้ายครับ ซ้ายหนักซ้ายแรงครับยกไทยครับ วันนี้มีอินทรีดำสอนสกุลพรหมนะครับนี่มาช่วยเทรนครับ มีหลายช็อตเลยครับ น้ำเงินนี่เป็นประเภทมวยเข่านะครับ
ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำเย็นๆด้วยภูผามาแล้วใช่ไหมเตรียมตัวเลยครับคู่มวยในการถ่ายทอด
ครับ
เตรียมตัวเลยนะครับ ประเสริฐชัยช้างเผือกนี่จะเป็นคู่พิธีการนะคู่แรกในการถ่ายทอด3 ทุ่ม กำไรเงินกับเพชรน้องเฟิร์นด้วย ทีมงานมาแจ้งด้วยนะคะ คู่ถ่ายทอดที่เรียงกัน8คู่นะเราจะเรียงกันตามใบรายการเลยนะ แจ้งไปยังสารวัตรเดชรับทราบนะคะ คู่แรกเป็นประเสริฐชัยกับช้างเผือกคู่2เป็นกำไรเงินเพชรน้องเฟิร์น คู่3จะเป็นสิงห์สำโรงกับภูผานะคะ คู่4ก็เป็นวิวกับ10 แสน5เป็นยอดอัศวินกับเพชรสมหมาย6เป็นเทียนงามกับร้อยเหลี่ยม7เป็นโดเรมอนกับเพชรน้ำเอก8เป็นอำนวยเดชกับลุ่งตะวันนั่นคือ8คู่
วันนี้ก็ เพชรกล้า ทอหามาลึกยิมนะครับ นี่ผู้กองทิติพลกัญญาสายครับ อดีตเป็นต้องบอกว่าเป็นดาวดัง ชื่อ สมัยชกมวยก็คือบ้านด่านเอกวิทย์ครับ โอน้ำไผ่ศักดิ์สิริชัยมีบ้านด่านเอกวิทย์ ชุดนี้นะครับ จากอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ไปสร้างสีสันในเวทีเมืองกรุงนะครับ โอ้ดูแกเซิร์งเลยครับไอ้เจ้าหยกไทยครับ สงสัยจะมีคาถาดีจากอาจารย์หยกขาวครับ โอ้ เซิงเอาไปลง TikTok ได้ไหมเนี่ย ดูครับลีลาไม่ธรรมดาครับแข้งครับ โอ้แข้งครับ ซ้ายครับเอา จบครับ
ครับยกสุดท้ายค่ะขอบคุณสารวัตรเดชไล่เลียงคู่มวยไลฟ์สดทางเพจตามใบรายการเลย8คู่เรียงเลยนะคะได้รับทราบประเสริฐชัยช้างเผือกเป็นคู่พิธีการคู่แรกในการ ไลฟ์สดทางเพจ3 ทุ่มแล้วก็กำไรเงินกับเพชรน้องเฟิร์นคู่2คู่3สิงห์สำโรงภูผาคู่4วิว10 แสนอัศวินเพชรสมหมายไปฝั่งแดงค่ะแดง ยกไทยถาวันพันไม้นะคะดีใจด้วยนะคะให้กำลังใจกับเพชรกล้า คู่ถ่ายทอดเรียงเลยนะคะ8คู่รับทราบแล้วถึงจะ